สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ TECNO SPARK Go ทู ครับ เขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Tecno นะครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นของเขา แต่ว่าสเปคการใช้งานเนี่ย โอ้โห ให้มาครบครันให้มาดีมากครับ ตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้งานมีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักระยะนะครับ ในคลิปนี้ก็เลยจะมารีวิวมาแนะนำให้คนที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังหาสมาร์ทโฟนใน rate ราคานี้เอามาไว้ใช้งานเนาะ ก็เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ดีไซน์ตัวเครื่องทำมาได้สวยด้วยนะโมดูลกล้องก็สวย ฝาหลังเนี่ยจะเป็นพื้นผิวแบบด้านนะครับ หยิบจับไม่เป็นรอยนิ้วมือเนาะ ตัวเครื่องเนี่ยก็โอ้โหบางเบาพกพาง่ายพกพาสะดวกนะครับ ตำแหน่งตัวปุ่มก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มล็อกนะครับผม แล้วก็สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตรงนี้ด้วย เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคา สองพัน กลางๆที่ให้สแกนลายนิ้วมือด้านข้างมาด้วยนะครับทุกคน ใช้งานได้รวดเร็วมาก แล้วก็ตรงพอร์ตเนี่ยก็จะมีลำโพง มี Type C มีไมค์สนทนา แล้วก็มีตัวแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งตัวถาดใส่ซิม จะเป็นแบบนาโนหนึ่ง นาโนสอง แล้วก็เพิ่ม micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ ด้านบนของเขานะครับก็จะเป็นลำโพงคู่ครับผม ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ราคานี้ให้ลำโพงคู่มาด้วย และที่สำคัญนะครับ ดีไซน์หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นตัวกล้องหน้าเจาะรูแบบนี้ครับทุกคน โอ้โห ผมว่าราคานี้นะให้มาแบบจัดเต็มจริงๆครับเนี่ยครับอยู่ในมือผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ดีไซน์ตัวเครื่องทำออกมาได้ดูดีได้สวยนะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว feeling ในการถือการหยิบจับถือว่าโอเคเลยนะครับ สามารถที่จะทนน้ำทนฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี หกสิบสี่ เลยนะ น้ำกระเซ็นใส่หรือว่าเผลอทำน้ำหกใส่อะไรเงี้ยก็ปลอดภัยหายห่วงได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวมองว่าดีไซน์ในเหรียญราคานี้ทำออกมาได้สวยครับ และที่สำคัญโมดูลกล้องเนี่ยผมชอบมาก ผมเป็นคนชอบตัวมือถือที่โมดูลกล้องแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นการส่วนตัวเนาะ เนี่ยครับสวยๆครับทำออกมาได้ดูดีจริงๆ สำหรับตัวสเปคการใช้งานของเขานะครับเขาก็มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับผมความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น เอช ดี Plus นะครับผมก็จะเป็นตัวจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะค่าความสว่างสูงสุดของหน้าจออยู่ที่ เจ็ดร้อย nit เลยนะครับก็ feeling ในการใช้งานจากที่ผมได้สัมผัสมานะครับเอาตรงๆเลยนะก็คือใช้งานได้ลื่นไหล smooth ดีครับ touch ไปมาเนี่ยก็แน่นอนครับใช้งานได้แบบไม่ต้องกังวลเลยนะครับทุกคนแล้วในส่วนตัวตั้งค่าหน้าจอของเขานะครับเราสามารถที่จะมาปรับไอตัว refresh rate ได้นะครับอยู่ตรงนี้เนาะ ก็มีสาม step ให้เลือกนะครับมีอัตโนมัติมีมาตรฐานแล้วก็มีสูงถ้าเราอยากจะบังคับให้เขาไว้ที่สูงเนี่ยก็เลือกไว้ตรงนี้ได้ส่วนผมจะเลือกไว้ที่อัตโนมัติแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาจะได้แบบปรับตามการใช้งานของเรานะครับเนี่ยครับใช้งานได้ลื่นไหล ติดนิ้วดีมากเลยนะครับสำหรับในเรื่องตัวหน้าจอของเขาและมาพร้อมกับตัวถนอมดวงตาอยู่ตรงนี้ให้ใช้งานด้วยนะครับสามารถที่จะปรับระดับความเข้มได้ครับทุกคนถ้าใครที่แบบใช้งานมือถือบ่อยๆก็ ปรับมาสักประมาณนี้แล้วกันเนี่ยมันก็ยังแบบมีความอุ่นๆอยู่นะครับก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยดูแล้วมันแบบ แสบตาจนเกินไปเนาะก็ถ้าจะปิดไว้ก็ฟ้าจ๋าเลยอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวมองว่าสำหรับการใช้งาน touch ลื่นเนี่ยครับ smooth ดีนะครับ การแสดงผลก็มีความเนียนตาความสบายตาในระดับหนึ่งนะครับ ดูคอนเทนต์เล่นเกมเบาๆ ได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับในเรื่องตัวสเปคหน้าจอของเขาถือว่าให้มาโอเคครับสำหรับสมาร์ทโฟนที่ขายในราคานี้ และก็อย่างที่ผมแจ้งไปเป็นกล้องหน้าเจาะรูด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เรามาต่อในเรื่องตัวประสิทธิภาพการใช้งานของเขานะครับ ตัวชิปเซตที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัว Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับแรมสี่กิกขยายแรมเพิ่มได้อีกสี่กิกตัวรอมเนี่ยมี สอง ความจำให้เลือกนะครับทุกคนตัว หกสิบสี่กิกเนี่ยจะขายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกจะขายอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครที่รู้ตัวว่าใช้งานเยอะๆ ก็เลือกเป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกแล้วกันเนาะ ก็จะได้ใช้งานได้แบบไม่อึดอัดมากนะครับทุกคน ก็ส่วนตัวมองว่าในเรื่องตัวชิปของเขาเนี่ยใช้งานทั่วไปลื่นไหล smooth ดีเลยนะครับทุกคนโซเชียลมีเดียเนี่ยก็สามารถที่จะ touch ได้แบบลื่นๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยปื๊ดปัดปื๊ดปัดแบบนี้เลยเนาะในเรื่องตัวโซเชียลมีเดียของเขานะครับสลับไปมาระหว่างแอปเนี่ยก็มีความลื่นไหลมีความ smooth ดีนะครับทุกคนในส่วนของตัวการใช้งานโซเชียลมีเดียหรือว่าคนที่จะไถฟีดตัว TikTok ดูคอนเทนต์ต่างๆ ก็ดาวน์โหลดได้เร็วได้ลื่นไหลดีนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องการเล่นเกมล่ะ ผมขอพูดตัวเกม พับ จี Mobile แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็แน่นอนครับ เข้าไปเล่นเกม พับ จี Mobile เนี่ยคือเล่นได้แบบโอ้โหดีเลยนะครับ ภาพก็โอเคแหละมันอาจจะไม่ได้สวยเวอร์วังอลังการ แต่ว่าในเรื่องความเนียนความลื่นไหลความ smooth ของเขาเนี่ยก็คือมีมาให้แบบจัดเต็ม แล้วที่สำคัญนะ feeling ในการ touch ดีด้วย เจอคนเนี่ยไม่ได้แบบว่าหันแล้วแงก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 สะดุดกระตุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือแบบลื่นไหลในระดับหนึ่งเลยเอาจริงสำหรับตัวการเล่นเกม พับ จี Mobile นะครับและตัวนี้มี gyro ด้วยนะ แต่ว่า gyro เนี่ยไม่แนะนำให้เปิดเนาะเพราะว่าเปิดมาก็มันมันไม่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามือถือราคานี้ โดยส่วนตัวผมมองว่าสำหรับเรื่องการเล่นเกมเนี่ยเอ้ยอันนี้ผมเซอร์ไพรส์ครับแล้วเล่นเกม พับ จี Mobile ได้ลื่นด้วยนะครับเอาไว้เล่นแบบขำๆกับเพื่อนเนาะอันนี้ใช้ได้เลยนะครับทุกคนในเรื่องความแรงในเรื่องตัวประสิทธิภาพของเขาเนี่ยโอ้โหอันนี้เนี่ยเป็นมือถือที่ขายในเหรียญราคา สองพัน กลางๆที่ให้มาแบบจัดเต็มมากๆครับในเรื่องการเชื่อมต่อของเขานะครับเขาเชื่อมต่อ สี่จุดห้าจี เนาะความเร็วในการดาวน์โหลดเนี่ยก็จะแบบดาวน์โหลดได้เร็วกว่า สี่จี ทั่วไป สองถึงสาม เท่าเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องความหน่วงเนี่ยก็จะต่ำด้วย และตัวนี้นะครับเขามีตัว FreeLink นะครับผมเอาไว้แบบโทรหาคนอื่นในเวลาที่แบบว่าไม่มีในส่วนของตัวสัญญาณนะครับ ก็จะเป็นการโทรผ่านตัวแบบบลูทูธอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะโทรได้ครับทุกคนจะอยู่ตรงนี้นะ เป็นตัวเนี่ยครับ FreeLink เนาะเป็นฟีเจอร์ที่แบบโอ้โหในมือถือแบบ สองสาม หมื่นเลยนะถึงจะมีนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ Tecno เขาใส่มาให้ครับ เออ เอาเข้าสิไม่ธรรมดานะครับผม แล้วก็ในเรื่องการใช้งานตัวกล้องล่ะเป็นยังไงบ้าง มาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซลครับ มีแฟลช แอล อี ดี อยู่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยความละเอียดหลักอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซลนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว เอ ไอ นะครับทุกคน ก็ตัวกล้องเนี่ยผมว่าใช้งานได้ดีเลยนะทุกคน อันนี้ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ ผมไม่คิดว่าสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้จะใช้งานแล้วก็ถ่ายภาพได้ในระดับนี้เลยนะครับผม ถ้าเป็นการถ่ายภาพที่ต้องการความคมชัดทั่วไปเนี่ยแน่นอนครับ เนี่ยซูมดูได้ขนาดนี้เลยเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆได้ดีเลยนะครับสำหรับในเรื่องคนที่แบบว่าถ่ายภาพแล้วต้องการความคมชัด ก็โอเคครับภาพสวยคมดีและตัวนี้นะครับเราไปถ่ายตัวภาพบุคคลมาอันนี้ก็จะเป็นตัวภาพบุคคลที่เป็นแบบระยะปกติทั่วไปเลยเนาะกล้องหลักทั่วไปเลยนะครับ ก็โอเคครับดูดีภาพมีความใสความสว่างเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับแล้วพอมาทำหน้าชัดหลังเบลออันนี้ผมแบบเฮ้ยอึ้งไปใหญ่เลยทำไมทำออกมาได้แบบขนาดนี้ การตัดขอบอะไรต่างๆก็ดูค่อนข้างที่จะเนียนนะครับทุกคนแล้วเนี่ยเวลาเรามองดูภาพรวมแล้วผมมองว่าเฮ้ยตัวภาพเนี่ยเขาทำออกมาได้สวยมากเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตัวอย่างให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้เราก็ดูไปพร้อมๆกันก่อนนะครับทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดีมากทุกคนตัดขอบทำอะไรต่างๆเนี่ยคือได้แบบโอเคเลยนะครับสำหรับในเรื่องการถ่ายตัวคนของเขาเนี่ยครับถ้าเราถ่ายใกล้ๆหน่อยนะโอ้โหตัวแบบเนี่ยคือสวยจึ้งอ่ะจริงๆทุกคนนี่คือมือถือที่ขายในเหรียญราคาแบบ สองพัน กลางๆนะทำได้ขนาดนี้สำหรับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขากล้องหน้าเซลฟี่ครับพอใช้งานได้เนาะทุกคนเนี่ยครับสามารถที่จะอัพลงโซเชียลมีเดียได้ครับรายละเอียดก็เก็บได้ครบดีใบหน้าก็มีความเป็นธรรมชาติดีนะครับสำหรับตัวกล้องหน้าเซลฟี่ของเขาแล้วถ้าการถ่ายภาพในที่แบบแสงน้อยๆล่ะเป็นยังไงบ้างก็โอเคครับผมว่าเก็บรายละเอียดได้ดีเนาะถ่ายพวกวิวพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าเราถ่ายตอนกลางคืนล่ะเป็นยังไงบ้างก็โอเคครับตัวภาพพอดูได้ถ่ายพวกเนี่ยครับแสงหลอดไฟอะไรต่างๆก็โอเคครับมีความใสความเคลียร์ดี ถือว่าทำออกมาได้เกินตัวครับสำหรับมือถือที่ขายในเหรียญราคานี้ผมแบบยกนิ้วให้เลยนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับทุกคนทำออกมาได้ขนาดนี้ในเรื่องการใช้งานตัวกล้องเนี่ยคือโอเคเลยนะครับแล้วคนที่จะเอามาไว้แบบใช้กับพวกแอปธนาคารอย่างเช่นตัวเป๋าตังคนละครึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วเลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยใช้งานได้ดีหายห่วงแน่นอนครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับผมตัวหัวชาร์จที่แถมมาในกล่องเนี่ยจะเป็นหัวชาร์จ สิบ วัตต์นะครับทุกคนแต่ว่าตัวนี้เขารองรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์เนาะก็สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานครับแบตเตอรี่ได้ทั้งวันแน่นอนส่วนในเรื่องการชาร์จก็อาจจะไม่ได้เร็วเวอร์วังอลังการมากนะครับชาร์จทิ้งไว้แล้วไปทำอย่างอื่นเนาะค่อยมาหยิบใช้มือถืออย่างเงี้ยก็โอเคใช้ได้ครับแล้วก็ตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งไปครับผมมาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับเสียงดังกระหึ่มมีมิติดีครับ มาพร้อมกับในส่วนของตัว ไอ อาร์ Infrared Remote Control ด้วยนะครับ ราคานะครับสำหรับตัวความจุ หกสิบสี่ กิก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ผมมองว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ สเปคฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยคือให้มาแบบได้ใช้งานเลยนะครับผม แล้วที่สำคัญการใช้งานต่างๆ ประสบการณ์ที่ได้รับของผมนะ ใช้งานได้ลื่นไหล smooth มากครับ เวลาเราหยิบขึ้นมาเราอยากจะดูนั่นดูนู่นดูนี่ เราสามารถที่จะ touch ใช้งานได้แบบลื่นๆเลยนะครับผมก็โอเคนะครับ บางจังหวะมันก็อาจจะมีการรอโหลดบ้าง ถ้าเน็ตเราแรงๆเนี่ยก็คือพวกโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้ลื่นไหล smooth ทั่วไปเลยนะครับทุกคน ถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าโอ้โหน่าซื้อมาใช้งานมากๆเลยนะครับ หรือว่าคนที่จะซื้อให้แบบญาติผู้ใหญ่ซื้อให้บุตรหลาน ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ราคาไม่แพงมาก แล้วก็ในเรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทนน้ำทนฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี หกสิบสี่ เลยนะครับผม ก็ครบครันจริงๆครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ ก็โอเคครับผม คลิปนี้มาเล่ามาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ